สวัสดีครับ ผม Mondsurvival Channel วันนี้เกม Honkai Star Rail ครับ ความเดินตอนแล้วพวกเราน่ะได้มาที่เสียงตัวหลัวเฟือเพื่อกำจัดสเตลลอน และเราน่ะได้ แค่มาที่นี่นะครับ วันนี้ผมมีตัวละครที่แนะนำให้ด้วย ตัวละครที่ผมเพิ่งสุ่มมามาสดๆร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ คุณโรบินครับ พาร์ทประสานการโจมตีกายภาพ พอดีของยังไม่ครบเท่าไหร่เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปฟาร์มของเพิ่มนะครับ ตามนี้ครับ เดี๋ยวเรื่อง เรื่องไลฟ์คอต้องไปฟาร์มตั้งเยอะหน่อย เดี๋ยวถ้าอัพของได้เล่นรู อัพของโรบินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ อันเราไปกันเถอะ โอเค วันนี้เราต้องไปพบกับคุณ jingyuan ที่ข้างนอกกัน โอ้ได้เวลาจากประตูแล้ว อืม
大木殿、
ผู้พยากรณ์สูงสุด
私と彼らの話を聞いてただろう。
เธอคนได้ยินบทสนทนาระหว่างฉันกับพวกเขาหมดแล้ว
君の考えは？
คิดยังไงบ้างล่ะ
考え？
คิดยังไงเหรอ
天理は明白だが
หนทางสู่สวรรค์ชัดเจน แต่ใจคนยากจะอย่างถึง
人心は奥深い。
อยากให้ฉันลองทำนายดูไหมล่ะ
あの者らの来意が吉か凶か
ว่าพวกเขาจะดีมาดีหรือมาร้าย
占って差し上げましょうか。
それは結構。
ไม่จำเป็นหรอกแอสตราเพก
星球列車はこのことと無関係だ。
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้แน่นอน ฉันมั่นใจว่าเราไม่จำเป็นต้องมาสืบถึงจุดประสงค์ในการมาที่นี่
私が保証しよう。我々もその来意を深掘りする必要はない。
ของพวกเขาหรอก แค่ใช้เหยื่อแล้ว
餌で魚が釣れれば。
รอให้ปลาติดเบ็ดก็พอแล้วล่ะ
それ
นั่นคำแนะนำของฉันไม่ใช่เหรอท่านนายพล
私の提案でしたよね、将軍。
そうそう。
ฮึมคำแนะนำของเธอมีประโยชน์เสมอแหละ
普言殿の知恵は実に心強い。
เรื่องราวครั้งหลังจากนี้คงต้องพึ่งเธอแล้วล่ะนะ
今後も頼みましたよ。
ふっ、ならば早く座を譲ってもらいたいものです。
ถ้าอย่างนั้นคุณก็สละตำแหน่งเร็วๆสิ
それはまだ早い。
ยังไม่ใช่ตอนนี้ ถ้าเกิดมีอะไรพลาดขึ้นมาฉันต้องอยู่รับผิดชอบในฐานะนายพลสิ
万が一変数が生じたら、将軍の私が責任を負わねばならない。
เธอจะไปตอนนี้ แล้วปล่อยให้เธอตกที่นั่งลำบากได้ยังไงกันล่ะ
すべてを手放しに、普言殿を基地にさ。
一刻も早く聖徳ハンターを私に渡していれば、
ถ้าคุณส่งตัว นักล่าสเตลลอนให้ฉันตั้งแต่แรกก็คงไม่วุ่นวายขนาดนี้นะ
こんな面倒なことには一体どういうおつもりで？
คุณคิดได้อยู่กันแน่นะ jingyuan คงไม่ใช่ว่า
軽減、
คือว่าคุณตั้งใจจะปล่อยเขาไปงั้นเหรอ
まさかわざと逃がしたのです？
อ๋อเถอะยังไงผมใส่หูฟังนะครับ รอก่อนได้ไหมแอน พี่เติมให้ แอน พร้อมหรือยัง ขอพี่ก่อน น่ารักมากเลยแอน นี่น้องปิดประตูได้แล้วเหรอเนี่ย มาต่อกันเลยครับ
私が
ฉันจะไปล่วงรู้อนาคตเหมือนเธอได้ยังไงกัน
普賢殿のように未来を占うことのできない私がかい？
คงสภาพเพราะกองสวินเขานะเอง ก็มีส่วนร่วมการรับผิดชอบเหมือนกัน
わかってますわ。
เฮ้อ ฉันเข้าใจแล้วว่าการควบคุม
泉州の雑務に追われ、
กิจการต่างๆในเซียนโจวนั่นไม่ใช่เรื่องงานที่คุณยอม
さぞかし疲れているのでしょう。
เหนื่อยรับ
この私が下で支えていなかったら。
ด่าถ้าไม่ใช่เพราะมีคนคอยหนุนหลังอยู่แล้วก็
そういえば、
ว่าแต่ในประชุมคำต่อไปขอขอหัวเรือใหญ่
次の録音会議では、今度こそ私を
น่าจะเวลาที่คุณจะเสนอชื่อฉันให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งนายพลตามที่รับปากไว้แล้วสินะ
次期将軍に推薦する約束を果たしてもらいますから。
はいはい、
เออเออเออได้ได้ได้นะรู้แล้วนะฉันมีธุระอื่นอีก
了解了解。私は別の用事があるから、
จากนี้คงต้องพึ่ง fu xuan ผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์แล้วแล้วล่ะ
ここで失礼する。あとは、はあ、
เฮ้ย ปัญหาของซินโจ
先週の厄介事、
เอกสารบนโต๊ะ
机の上の公文書、
แล้วก็วัชพืชในกระถางดอกไม้ มีแค่สามอย่างเท่านั้นที่ไม่ว่าจะพยายามยังไง
花壇の雑草。この三つはどう力を尽くしてもきれいになら。
ก็ไม่ทางจัดการให้หมดไปได้เลยนะ
将軍、
ท่านนายพล
大木が将軍の座につこうとしているのは
ท่านผู้เป็นกองสูงสุดฟูฉวนต้องรับตำแหน่งต่อจากท่านเหรอ
誰もが知ってること。
ทุกคนรู้เรื่องนี้ดีนะ
彼女は才能を持っているが、
เธอน่าเป็นคนที่มีความสามารถแต่ความเสียสละของเธอเต็มไปด้วย
もっと心を磨く必要がある。
อุลุมฉุนเฉียว
そのまっすぐな気質が磨き直された日には、
และเมื่อไหร่ที่เธอเข้าทางที่มากกว่านี้
私も引退を考えよう。
ฉันก็คงวางมือแล้วล่ะ
性格のことなら
เรื่องสเตนลอนนะไม่ได้จัดการยากขนาดนั้นหรอก
面倒くさいも何もない。
คงหนีไปได้
逃げたならもう一度捕まえればいいだけの話。
ก็แค่ไปจับกลับมาใหม่แต่นายท่านนายพลสั่งคำเดียว
将軍が命ずれば
ราชินีคนนี้พร้อมจัดการให้ทันทีเลยครับ
僕が今にでも奴を追う。
元凶よ。
ฉันรู้ว่านายร้อนใจ
何かをなそうと焦る気持ちはよくわかる。
และอยากทำอะไรอย่างให้สำเร็จนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาหรอกนะ
だが、今ではない。
ถ้ายัง ได้ชื่อว่าเป็นวาจาดาบแล้วก็
剣士の名が欲しいのだろう。
ก็ต้องมาลงมือตามอำเภอใจ
下手に動いて交戦するのは避けるべきだ。
โดยเฉพาะการต่อสู้ที่กับคนในก่อเรื่องร้ายแบบนั้น
特に重罪人相手とはね。
将軍は
หรือว่าท่านนายพลก็คิดว่าผมจะแพ้กับเจ้าเบสนั่นเหรอเหรอ
僕があのジンに負けるとでも？
そう躍起にならないでくれ。我慢してほしい。
yanqing ถ้าอยากให้ช่วยรอไปก่อน
泉州の平和を維持するのは
การควบคุมซินโจวไม่ใช่การลงไม้ลงมือหรอกนะ
剣術とは違う。
เราทำได้แค่ก้าวไปทีละขั้นเท่านั้น
計画通り、順を追って進めてこそ精をなす。
อีกอย่างเองก็ไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังบ้าง
そう、疑問は一つ。
นี่ข้าสงสัยข้อหนึ่งคือ
それが解き明かされるまで、
หากมันยังอยู่ไม่กระจัดกระจาง
戯曲は今のまま維持させる。
มากระดานนี้ยังคงเดิม
そしてその疑問こそ、
และไร้การเคลื่อนไหว ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ
性格だ。
สเตลลอน
どのようにして停泊士の審査と
มันหลบหลีกสายตามากมายได้ยังไงกัน
大木氏の推定を避け、
แถมยังเลี่ยงการตรวจสอบของ Skying for Commission ได้
どこに置かれたのか。
และการคาดการณ์ของ Divination Commission ได้อีก แต่ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแน่
一番手っ取り早いのは
ผมว่าควรไปจับนักล่าสเตลลอนสองคนมันนะและทำให้ท่านผู้ยากรสูงสุดจัดการดีกว่าว่านั่นก็น่าเป็นที่ที่สุด
二人の性格ハンターを捕まえて大木のところに送ることなんじゃないか？
この件はすでに列車の白人に託した。
เรื่องนั้นฉันขอให้แขกบนจากบนรถไฟช่วยจัดการแล้ว พอถึงตอนนั้นเมื่อไหร่
焦ることはない。
น่าจะได้แสดงฝีมือนายได้อย่างเต็มที่แน่นอน
事の最後には君の手が必要になる。君は
นั่นนี่เป็นคนที่ฉันเชื่อใจที่สุดและมีบางสิ่งต้องให้นายเป็นคนทำเท่านั้น
私が最も信頼する人物だからね。君にしか託せないことがある。
ฉันวางใจได้แล้วอย่างชิงนายช่วย
よく聞いてくれ。ま、
เจ้าเด็กคนนี้เนี่ย มันเป็นความผิดฉันเองล่ะ
私がいけないんだ。
ความจริงฉันควรจะให้เขาได้ออกไปเผชิญโลกบ้างนะ
若いのを家に閉じ込めすぎた。
และแน่นอนว่ามันย่อมมีสิ่งที่ไม่อาจหลีกหนีได้อยู่แล้ว
何かをやらかしてもおかしくない。
เหมือนคำกล่าวว่า
箱の中の三尺水、
ดาบเล่มคมไม่ควรเก็บไว้ในฝักนานเกินไปเกินควร
いつに鋒芒を試さん。でも今回は、
กลัวแต่ความผิดหวังในครั้งนี้
その揚々とした息がくじかれるだろう。
เขาต้องเจอกับมันหนักหนากว่าครั้งไหนๆ ก่อนหน้านี้ไม่นานเบอร์อัสตราเป็น
さんじゅっぷんもそこでぼーっとしてるけど、
นายยืนเหม่อตรงนั้นมาครึ่งชั่วโมงนะ ไม่ค่อยได้เห็นนายกังวลแบบนี้มาก่อนเลยนะ
そんなに不安なのかしら。あの子たちが心配なんでしょ。
ห่วงความปลอดภัยของเด็กสองคนนั้นอยู่เหรอ
でも
มีเวฟอยู่ในดัสวางใจเถอะ
ベルトもいるし安心して。
อืม
姫子さん、
ชิมิโกะ
星核ハンターの遠距離通信を保存していたという。
คุณบันทึกการสื่อสารระยะไกลของพวกนักล่าสเตลลาไว้แล้วใช่ไหม
見せてもらえるか。
ขอฉันดูหน่อยได้ไหม
もちろん。
ได้สิ อีกอย่าง ตามเวลาของโบกสี่ห้าชั่วโมงก่อนหน้านี้ สเตลลอนหนึ่งดวง ได้ระเบิดขึ้นที่หลัวฟูด้วย ฉันเป็นภัยพิบัติที่คาดไม่ถึงเลยไหม ว่าไหม
星核ハンター、
แล้วสเตลลอน
何を企んでいる？
พวกเธอคิดอะไรอยู่สหพันธ์ซินโจไม่ได้พูดง่ายเหมือนพวกเรานะ
仙州同盟は俺たちとは違う。
ถ้าถูกเทพการล่าสังหารนะจับจ้องพวกเธอก็ไม่ใช่นักล่าอีกต่อไปนะ
巡視に目をつけられたら、お前たちはもうハンターではなく獲物となり、
แต่การ กลายเป็นเหยื่อแทนเนี่ย และสหพันธ์ก็ต้องตามล่าพวกเธอไปจนถึงสุดขอบจักรวาลด้วยนะ
同盟に宇宙の果てまで追われることになる。
言いたいことがあるのなら
พูดถูกถูกตรงๆเธออย่ามัวแต่อ้อมค้อมเลยนะครับก้า
はっきり言いなさい。
เข้าเรื่องเถอะ นะ สเตลลอนชิ้นนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราเลยนะ แต่เซียนโจกลับโยนความผิดมาให้นักล่าสเตลลอนนะ
待った。
หยุด คนที่โผล่ในฝันของดังเหอนี่นา เวน
彼を知っているの？
รู้จักเขาเหรอ
泉州は危険だ。
เซนโจอันตรายมาก คนคนนี้น่ะ
この者は
เขา
この者はこいつが泉州にいる限り、
ถ้าอยู่ในเซนโจอย่างกับทุกคน
みんな
ทั้งคุณเวส
ベルトさんやミツキ、
มาสเตอร์ทีน
そして彼、
mondsurvival กำลังตกระยะอันตราย
全員が危ない。しかし
แต่
彼は炭鉱が
เขาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่นายหลบหนีอยู่ใช่ไหม
逃げようとしているものと関係している。
あいつらを放っておくわけにはいかない。
แต่ฉันจะปล่อยโดยไม่สนใจไม่ได้อีกแล้ว ฉันกลัวว่า ภารกิจที่ฉันแบบไล่ตามมาทัน
俺が背負っている荷に。
แล้วดึงทุกคนมาพัวพันแล้วด้วย
誰だって重荷の一つや二つ背負っているわ。
ใครไม่มีกระบ้างนะแม้แต่มัดที่จำอะไรไม่ได้เลยก็ยังแบกรับน้ำหนักไว้บนบ่าเหมือนกัน
美月ちゃんを見てごらんなさい。私たちは見えない運命の道を歩んでるの。
พวกเราเดินตามเส้นทางโชคชะตาที่มองไม่เห็น ทุกสิ่งที่เราได้เห็น
見たもの、
ได้ฟัง
聞いたもの、
และได้การบุกเบิกมา
開拓したもの。
ล้วนแต่เป็นสภาสัมภาระที่ติดตัว
これらすべてが背負うべき荷であり、
ถึงแม้จะเป็นภาระที่แดดหนึ่ง
進む力なのよ。
แต่ก็เป็นพลังผลักดันเดินหน้าต่อไป
あれこれ考えすぎるのはやめましょう。
อย่าคิดมากเลยนะตังเหอ
炭鉱、ルールによれば、
ตามกฎแล้ว
列車が停車するのは
รถไฟจะหยุดในแต่ละวัน
標準日でなのかかん。
สถานี เป็นเวลาเจ็ดวันตามมาตรฐาน
その間、乗客は自由に自分の時間を分配できるわ。
แต่และในเวลานั้นผู้โดยสารต้องสามารถจัดสรรเวลาของตัวเองได้อย่างอิสระ
列車はパムと私がいれば
บนรถไฟนะมีฉันแค่ฉันปกป้องก็ดูแลก็พอแล้ว
十分だから。やりたいことがあるなら
แต่ทำอะไรก็ทำเถอะดีกว่ามานั่งเสียใจภายหลังอีก
やっておきなさい。それに、
จริงสิพอจบเรื่องแล้วนายกลับขึ้นรถไฟแล้วก็เดินทางไปกับทุกคนใช่ไหม
事を済ませたら、また列車に戻って、みんなと一緒に旅をする。そ
อืม เหมือน คำตอบ ถึงแม้โชคชะตามักจะเล่นตลกกับเรา แต่ถึงจะเป็นนั้น พวกเราก็จะไม่หนีโชคชะตาที่ตามมาอีกครั้ง นี่แหละคือคำที่ขบวนรถไฟของพวกเรา ไปเถอะครับ สู่เซียนโจว อืม
ちゃんとおとなしくしててね。
เราอยู่ข้างๆนี้ก่อนนะ
人助けはプロに任せてちょうだい。
เรื่องช่วยเหลือนะปล่อยให้เป็นมืออาชีพของพวกเราเถอะเขา ได้เวลาบู๊หน่อยแล้วเหรอ โอ้ย ระดับนี้นะถือว่าจัดการอย่าง
騒ぎを起こしたくはない。
ไหนดูซิว่าถ้าเกิดการโจมตีของดั้งเหอจะเป็นยังไง ก็สวยสิ
くらえ、大胸犬。
อืม แค่ตัวละครชั่วคราวอ้าว อ้าว นึกว่าจะรอดแล้วสิ โอ้ มีคนมาช่วย
これは。
นี่คือ
この羅刹のために頑張っているというのに、
เธอสองคนนี่เสียชีวิตนี่
おとなしくしているわけにも
แล้วฉันสนใจใยดียังไงกัน
いかないだろう。
อยู่เฉยได้ยังเธออยู่เฉยได้ยังไงกัน ก็มาสิ
下手に動くな。
อืม
よ
終わっ。
くらえ、大胸犬。
応じてよ。
โอ้โห ก็สวยสิ ระเบิดแรงใช้ได้ดีสุสาน มุกเดิมไม่เคยเปลี่ยน จัดการง่ายด้วย
思い知らせてあげる。帰ってよ。
สวย ถ้าจัดการหัวหน้าปุ๊บก็ล้มตายเหมือนลูกกระจอกเป๊ะเลย เฮ้ย ทั้งสองคนนี่เป็นไรเปล่าเนี่ย
二人とも大丈
อืม
夫？無事でよかっ
คือไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ฉันคือสุสานจากแผ่นกองสวินคราวไหน
た。あたしは雲騎軍の師匠。
ฉันเพิ่งถูกย้ายมาที่ยาวฉิงมาที่นี่ครั้งแรกนะ
泉州妖精から派遣されてきたばかりなの。おとなしくしててねって言ったのに、
บอกแล้วไงว่าฉันจัดการเองนะ มีดาบไม่มีตาหรอกนะถ้าเจ็บตัวขึ้นมาทำไงล่ะ
あんた刃物が見えなかったの？
あのまま僕がじっとしていたら
ถ้าฉันไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยก่อน เธอก็คงบาดเจ็บไปแล้วนะ
君が傷つくことになっていた。
はあ？
กองสวินคาวไนท์อย่างเรานะป้องกันทุกคนอยู่แล้ว
もともと雲騎軍はあんたたちを守るための存在だよ。
บริเวณนี้อยู่ในภาวะฉุกเฉิน
さあ、この辺りはもう戒厳令が敷かれてる。
ฉันกำลังจะอพยพผู้คนอยู่ นายมากับเราเถอะนาเดี๋ยวฉันจะพาไปที่ปลอดภัยเอง
あたしもちょうど一般人を、そういえば、
ทักษะหอกอัศวินคาวไนท์ของนายไม่เร็วเลยเนี่ย
なかなかの運気喪失だったね。
มาจากหน่วยไหนล่ะ
どこの民？
ฉันไม่อัศวินคาวไนท์สักหน่อย
そっか。
โอโอเค
じゃああんたも一般人だね。
ถ้างั้นนายเป็นคนทั่วไปสินะ งั้นตามฉันมาก็แล้วกัน
ならついてきて。
お嬢さん、
คุณสุสานเกิดอะไรขึ้นกับเซียนโจเหรอ
泉州で何があったんだい？
ฉันเองก็เดินทางมาค้าขายหลายต่อหลายครั้ง
今まで行商してきて、
แต่ไม่เคยมีสตาร์คีปฮัมเวนมาแบบนี้ครั้งก่อนเลยนะ
星槎会がこんな風になったのを初めて見たよ。
それは、
เออคือนี้
えっと、
ฉันไม่สะดวกเปิดเผยนะ
言えない。というより、
ฉันแค่ได้รับคำสั่งมาว่าให้ช่วยเหลือชาวบ้านเท่านั้นเลย
私は一般人の救助を命じられただけだから、
บอกตามตรงเลย ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกนายมาตามฉันมากก็พอแล้ว
正直知らないんだ。とにかくそれからそっちの無口な人。
นี่คือเจ้านิ่งนานิ่งนายชื่ออะไร
あんた名前は？
พอดีว่าฉันต้องลงทะเบียนจะให้เว้นว่างที่ชื่อนายไม่ได้ถูกไหม
登録する必要があるんだけど、空欄ってわけにはいかない。
俺は炭鉱。
ฉันชื่อดังเหอ
ここには旅行で来ていて、
ที่มาที่นี่ก็เพราะไปรวมตัวกับเพื่อน
これから友人たちと合流する予定なんだ。
คงไม่ต้องรบกวนหรอกนะฉันออกไปจากท่าเรือเองได้
ダメダメ。
ไม่ได้หรอกนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยไม่มีใครอยู่ที่สตาร์คีปฮับเว่นแล้วนะ
こんな状況じゃ、星槎会には誰もいないって。あんたの友人たちも無事なら、
ถ้าพวกเพื่อนๆของนายนะไม่ได้เกิดเรื่องอะไรกันตอนนี้คงอยู่เขตปลอดภัยละไม่ต้องห่วงหรอกเนาะ
きっと今頃安全なところにいるはずよ。
นายมากับฉันเถอะ
心配せず、あたしについてきて。
พอไปถึงที่นั่นแล้ว ฉันได้เจอ
目的地に着け。
กันเองนี่แหละ
僕の名前は聞かなくていいのかい？
แล้วเธอมาถามชื่อ ชื่อนายหน่อยเหรอ
さっきの戦いで自己紹介したでしょ？
ก็ไม่ใช่นายหรอกเหรอ เป็นคนบอกชื่อตัวเองนี่
ら、
ต่อสู้กี่นี่
だ、
ชื่อว่าหลัว
ラセツ
อะไรนะหลัวก้าใช่ไหมฉันจำได้หรือเปล่านะ
ねえ、ちゃんと覚えてるわよ。それじゃあ出発よ。
ไปกันเถอะ พวกนายสองคนตามฉันให้ดีล่ะสุสานแห่งกองสวินเขาไหนจะปกป้องพวกนายปลอดภัยเอง
ちゃんとついてきなさいよ。雲騎軍師匠がみんなの身の安全を保証するから。
อืม อืม
ああ、そうだ。
อ๋อจริงสิเดี๋ยวพวกนายช่วยลงชื่อให้ฉัน
後で二人とも紙に名前を書いてくれないかな。
หน่อยนะ พอดีฉันรู้จักอักษรไม่เยอะเท่าไหร่
あんまり字を知らなくてさ、
กลัวว่าจะเขียนผิด
書き間違えたらいけない。
นะ โอ้โห
こそ列車の皆さん、
ยินดีต้อนรับทีมขบวนรถไฟทุกคนพวกเธอจับฉันได้แล้วล่ะ
私を捕まえに来たのよね。
นี่คือแผนของเธอสินะของเธอสินะ
最後のカードを切ったらどうだ、
นายกาสเถอะครับกาที่เราต้อง
kafka。俺たちがここに来たのも
ดันด้นมาถึงนี่ก็คือแผนของเธอด้วย
すべ
ไม่ใช่แผนอะไรหรอกแต่มันคืออนาคตต่างหากเรา
計画ではなく未来よ。
เราเข้าไปแทรกแซงเป็นไปได้มากมายในอนาคตได้เพื่อทำให้อนาคตที่ดีสุด
無数の未来の可能性に干渉して最良の未来を現実に変えて、私たちを過大評価しないで、ベルト。
เป็นจริงขึ้นมานะ ไม่ต้องเกลียดให้เราเป็นขนาดแล้วนะเวส แต่ลาสเตรอนก็เป็นแค่ท่าแห่งโชคชะตาเท่านั้นแหละ
正確ハンターの運命の奴隷に過ぎ。
最良の
อนาคตที่ดีสุดเหรออนาคตที่ดีสุดเป็นใครกัน
未来？それって誰にとっての未来？
ถ้าไม่เชื่อหรอกว่านึกถึงคนอื่นด้วยนะ
あんたが他人のことを考え。
全宇宙にっ
เพื่อทั้งจักรวาลเธอจะเชื่อไหมล่ะแน่นอนว่าก็เพื่อฉันเองด้วยนะ
て言ったら信じるかしら。もちろん私にと
เพื่อฉันเองยังไงล่ะ อยากไฟก็เลย ฮึม ถ้าอยากไฟก็มาเลย อย่ามัวยึกยักเสียเวลา
俺たちがラフの将軍の元まで案内しよ
เธอจะพาไปเจอกับนายพลหลัวฟู แต่ในเมื่อเธอคิดว่าไม่ผิดอะไร
う。自分が無罪だというのなら彼に弁明するといい。
อธิบายให้เขาฟังสิ แล้วเขาถึงจะเชื่อ
それはお断りするわ。
ไม่การหรอกฉันไม่ชอบทำตามรอยใครหรอกนะ
他人そろそろ時間ね。
มีเวลาไม่มากแล้วรีบลงมือเถอะ
さあ、かかってきなさい。
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันเอานะ ก็สวยสิ ได้ได้เธอเป็นนักล่าสเตรอนเป็นคู่มือหานี้ก็ งั้นปรับให้เร็วหน่อยแล้วกันจะได้ไม่นาน
焦らないで。
โอ้
私が誰だか知ってる？こんな大きなダイヤモンド
ดูซิว่าจะรับเจ้านี่ไหวเปล่า
あげるね。くるりん。
โอ้โห โดนใหญ่เข้าแล้วสิเรา โอ้โหแต่เขาคนหน่อยนะที่
感謝してね。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
くるくる。
悪い子ね。
อืม ถ้าอยากมาตีที่ฉันก็มันดีที่ฉันนี่
一緒にどう？
ยั่วยุเลยเรา
準備はいい？
あ、壊れちゃう。
さよう。
อ้าว เผลอโจมตีฝ่ายเราซะงั้น
はっと。
งั้นก็ต้องจัดการแม่นี่ก่อน ผล
これ、
ดีนะที่ผมจับบัฟ
私にも教えて。
よそ見はダメよ。あら。
โอ้โห ระเบิด อาร์ พี จี
間に合ったよね。ほんの気持ちよ。
โอ้โห นี่ขนาดปล่อยระเบิดทิ้งไว้ให้เราแต่ตอนตีมาสินะ ก็สวยสิ ถือว่าได้สั่งสอนต้องแกงให้ให้ดีหน่อยเพื่อ
私が誰だか知ってるの？こんな大きなダイヤモンドあげるね。
สวยพันแปดแปด งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง
いる。何見てるの？
นี่
くるりん。
おやすみ。
俺が守る。
焦らないで。この、どう？
อ้าวตั้งใหญ่ อ้าวตีพวกเดียวกัน เหลี่ยมไม่เบาเลยนะครับก้า งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง
広げる。
ยังไม่หมดของแรงมันต่อจากนี้ต่างหาก
好奇心は危険なものだよ。答えないんだから。
อย่างที่พูดของแรงมันต่อจากนี้ที่อย่างที่
夢中に。
ปิดฉากอย่างสวยงาม แบบต้องรีรอ อืมจนมุมแล้วล่ะครับก้า
やっと来たのね。
มาได้สักทีนะ อืม โอ้โหกระสุนอย่าง slow motion โอ้โห
取るに足らない。
ฝีมือช่างอ่อนหัดซะเหลือเกิน
お前の一挙一動、
ทุกการทำของเธอ
すでに評判は
ดวงตาอย่างรู้มองเห็นทั้งหมดแล้ว
諦めなさい。
โอ้โห โอ้โห กระสุนกระดิกระดอน สมแล้วที่เป็นนักพยากรณ์สูงสุด fu xuan
大牧師不伝。
ฟูฉวง แห่งไดเมนชั่นโฟชั่นฉันควบคุมตัวคนร้ายเอง
これより有罪人は私が引き受ける。
นี่ขอใช้ปืน
列車の皆さん、
ที่ที่พบกันครั้งแรกนะที่รถไฟ
はじめまして。
ไม่สิ คุณต้องบอกว่าฉันเคยเจอกับทุกคนในคำพยากรณ์แล้วต่างหากละ
いえ、すでに我が予見の中で会っていたと言うべきかしら。
ฉันคือ fu xuan ผู้พยากรณ์สูงสุดใน Mission
この身は、
Commission หนึ่งในหกหัวเรือใหญ่แห่งเซียนโจวนะ
清州六運は一人、大遠方より訪れし客人を
ครั้งนี้มีสหายผู้มาเยือนแดนไกลย่อมต้องดื่มต้อนรับเป็นสามัญ
美酒で迎えたくはあるけれど、天、
หากแต่ท้ายวลายโตกาและสตุชนทั้งสามสิ่งมิได้อยู่ณแห่งนี้เห็นทีจะต้องไว้คราวหน้าว่าแล้วลองมาสนทนาเรื่องสำคัญก่อนเสียก่อนดีกว่า
地、人、三元がその位にあらず、いかんにも後回しにするしかない状況。早速要件といきましょう。何言ってるかわかる？
ฟังที่เธอพูดออกไหม แม้แต่แม้แต่สิ่งนี้เทเบคอนก็ยังแปลไม่ออก แฮป หากมีปัญหาวิธีการพูดของฉันก็เชิญมาได้ตามที่ต้องการเลยนี่
私の話し方に文句があるのなら、直接言っていただ
俺たちは
เราได้มอบหมายแต่พลจริงอยู่ให้ตามจับนาราสเตรอนนะ
景元将軍の依頼で星核ハンターを捕まえに来た。
ต้องขอบคุณท่านผู้การสูงสุดที่ยื่นมือมาช่วยนะครับ
大木殿の助力には感謝する。
แต่เราต้องการพาตัวเธอคนนั้นไปให้กับนายพลท่านนายพลนะ
だがこいつは俺たちが。
いいえ、
ไม่จำเป็นฉันมีประกาศของท่านนายพลอยู่
ここに将軍からの文があるわ。
เชิญดูได้เลย
ほら、
หลังจากที่คุณจับนักออสเตรอนได้แล้ว
ご覧なさい。性格ハンターを捕らえたら、
Dimension Commission น่ะจะเป็นคนรับช่วงต่อให้สอบปากคำเอง
大牧師が後の審問にと、あの女と一緒にいなくていいってこと？
ไม่ต้องไป กับผู้หญิงคนนั้นแล้ว ท่านนายพลจะใจดีเหมือนกันปะเนี่ย
将軍様っていい人だね。
わかった。
ฉันเข้าใจแล้ว
だが将軍は
แต่นายพลรับปากว่าจะแบ่งปันข้อมูลกับเรา
こちらに情報を共有すると約束した。
เรามีสิทธิ์ที่รับรู้ทุกอย่างเลยนะ
kafka が吐いた。
ขับกล้าบอก
は
หืม
あ？あいつ、
เจ้าหมอนั่น
面倒な約束ばかりして。
อย่าหาเรื่องให้ฉันได้ไหมเนี่ย
手間をかけないことは約束する。
เราไม่เพิ่มตอนให้วุ่นวายแต่ฟังการสอบสวนเท่านั้น
審問を傍聴するだけだ。
木に望み変に大塚。
แหละ เอาล่ะงานเร่งด่วน พวกคุณสามคนไปที่ Dimension Commission กับฉันซะ
いいでしょう。ここで審問できないの？
สอบสวนไม่ได้เหรอ
性格ハンターってずる賢いから、
ลาสเตรอนน่ะเจ้าเล่ห์จะตายไปเกิดเธอหนีขึ้นมาทำยังไงล่ะ
また逃げられるかもよ。
แต่ว่าปล่อยไว้นานก็ยิ่งเยือนนะครับ
この私がいる限り
มีฉันอยู่ทั้งคนเธอหนีไม่พ้นหรอกนะที่สามารถทำให้นักล่าสเตลรอนยอมปิดปากบอกความจริงได้
どこにも逃げられはしないわ。それに性格ハンターの口を開けて
ก็จะมีเฉพาะและผลเฉพาะ Dimension Commission เท่านั้นแหละ
自白させる方法は大木。
ได้เวลาแล้ว
時間ね。
ขอเชิญทุกคนไปกันเถอะครับ
行くとしましょう。
ค่ะ เชิญเรามาเลยเหรอเนี่ย คุณ fu xuan นี่ใจดีเกิน นี่เหรอ Dimension Commission
皆様、
เอาล่ะทุก
ここで降りましょう。
ส่งลงที่นี่แหละ
あまり外を出歩かない身とはいえ、
ถึงปกติฉันไม่ค่อยออกไปไหนเท่าไหร่ แต่ยังจำหน้าอาณาเขตของตัวเองได้อยู่เลยนะ
地下の様子は知っているつもりよ。どこに案内しているの？
คุณพาเรามาที่นี่นะ Dimension Commission อยู่ตั้งอยู่ที่นี่หรือไง
ここは大木 地ではないでしょう。
申し訳ありません。
โอ้คุณผู้บริการสูงสุดใจเย็นก่อน
球技が壊れてしまい、
หมุนเมดิไดก็ทำงานปกติ
同点の入り口を特定できなくなってしまったのです。
การระบุตำแหน่งเข้าแดนสัญญาทำได้ยาก ฉันก็อยากให้ทุกคนราบรื่นเหมือนกันนะ
私も速やかに案内したいところではありますが、
แต่ที่สามารถจอดรถของ Star Keep ได้ตอนนี้ก็มีแค่ที่เท่านั้นแหละนะ
すぐに精査を止めら長楽
คุณดูแอสติ้งสการัมสิฉันรู้แล้วว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยหลังจากที่เราเดินต่ออีกหน่อยนะ
天。聞く限り安全な場所ではありませんか。残りの道は徒歩で。
ชิ
打艦の間、
ตำแหน่งทิศทั้งแปดระหว่างตำแหน่งแอ่งน้ำและลุ่มน้ำของเราเกิดความฝันหวานย่านเลือดติดไปต่อไม่ได้
歌唱に満ち引きあり、船の進みが硬くなり、泥には泉州の牧産については聞いたことがあるけど、
ได้ยินมาว่าเซนโจมีศาสตร์พยากรณ์อยู่ทำไม
神業だって言われてる割に
ไม้มือแบบนี้ล่ะ
指を使うだけなんだ。
ไม่เห็นต่างจากที่ฉัน
うちがカスを数える時と一緒じゃ。
นิ้ว นับนิ้วตรงไหนเลย เพราะเธอนะไม่รู้ศาสตร์นี่เลยดูไม่ออกไงล่ะ
はいはい。
แฮ่ๆฉันไม่รู้จักศาสตร์นี่นะงั้นคนที่รู้ดีอย่างนายนั้นช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมนะ
どうせうちは素人ですよ。あんたは玄人みたいだし、絶。念のため占ってみたけど、
เมื่อกี้ฉันลองพยากรณ์ดูแล้ว
結果は今と同じ状況を示しているわ。
ผลที่ได้เหมือนตอนนี้เลย เห็นที คงงั้น Star Keep
あちらは正確で大変のようだし、
ตรงไปที่ Dimension Commission ไม่ได้แล้วล่ะ
今 日中に精査に大牧師がつくのは無理ということでしょうね。
Star Keep น่ะทางนั้นมีปัญหาเหมือนกัน แต่พอไม่มีฉันคอยสั่งการ ก็ไม่รู้การเหตุการณ์วุ่นวายจะขนาดไหนกันนะ
うん、そうですね。
คิดด้วยมาคิดดูแล้ว Dimension Commission น่ะขาดทุนฟูฉวนน่ะ
普賢様は大牧 師にとって欠かせない存在ですもの。
ไปไม่ได้แม้แต่วันเดียวเลยนะคะ
それなら、
คงต้องสร้างความหัวกะทิไว้บ้างนะไม่งั้นเผื่อคุณจะลาหยุดขึ้นมา
ちゃんとしたシステムを作っておいた方がいいんじゃない？普賢が休暇を取ったりしたら、
คงต้องวุ่นวายเขาล้วนดูเลยนะ
か、内情を知らない部外者ということで、
ฉันจะไม่ถือสาคำพูดเพ้อเจ้อเมื่อคืนนี้นะ เมื่อเห็นว่าพวกคุณทั้งสองน่ะไม่รู้เพราะเรื่องภายใน
今の言葉には目をつぶってあげましょう。
ฉันจะล่วงหน้าไปเตรียมการสอบสวนก่อนนะคะ
私は先に行って審問に備えるわ。
แล้วเจอกันนะ แล้ว kafka ล่ะ
もちろん、
ผู้ต้องสงสัย
犯人は私が連れて行く。
ติดฉันทุกย่างก้าวเพราะนี่คือคำสั่งของท่าน
これは景元の指示でもあるの。
jingyuan
あねえ、
คำพูดของเราอาจไม่น่าฟังไปบ้างแต่ว่าท่านนายพลคุณบอกว่า
気に障るかもしれないけど、あんたの性分はkafka を審問するときに
พวกเราต้องอยู่การสอบสวน kafka ด้วยนะ
うちらこの私を何だと思って。
พวกคุณดูถูกฉันเกินไปแล้วนะฉันพูดคำไหนคำนั้นต่อให้แดนสนธยาถล่มลงก็ต้องรักษาคำพูดไว้ให้ได้เลย
一攫千金。たとえ道展が崩れようと
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนั้นแทบเป็นไม่ไปไม่ได้เลย
約束は守らなければ。まあ犯人の口を割るには
แต่ Nation Commission น่ะต้องใช้ที่พิเศษทำให้ผู้คน
特殊な手段を使う必要があるの。
นี้ยอมเปิดปากซึ่งมันเป็นความลับที่สามารถเปิดเผยได้
その手段は大牧師の機密であり、
ต้องขออภัยด้วยค่ะ แต่ฉันสัญญาว่าเมื่อการเตรียมงานพร้อมแล้ว
公表することはできない。
ฉันจะรอจนกว่าพวกคุณจะมาถึงและค่อยเริ่มการสอบสวนแล้วกันค่ะ
申し訳ないけれど、それは理解してすでに部下に連絡し、
ฉันส่งให้คนไปรอหน้าที่ที่จัตุรัสเอสเวนสกาลัมแล้ว
長楽店の広場でお前たちを接待するよう手配したわ。
เมื่อเรา เตรียมการพร้อมแล้ว
内務が整い次第、
จะสั่งให้
その者に大牧師まで案内させるから、
ผู้คนเข้ามาที่ Dimension Commission ทันที
もうしばらく待っていてくれないかしら。
เพราะงั้น ได้โปรดรอก่อนนะคะ
わ、わかったよ。
เข้าใจแล้ว ฉันเชื่อคุณแล้วล่ะค่ะ
信じるから。
อืม ตัวเตี้ยก็นะ
また人を怒らせちゃったみたい。
ดูเหมือนว่าฉันทำให้เขาโมโหอีกแล้ว การไม่น่ารับความใจมันน่าโมโหจริงนั่นแหละ
へえ、
คือนายเข้าข้างเธอคนนั้นเหรอ
彼女の肩を持つんだ。うちは
ฉันแค่กลัวว่าอีกฝ่ายนั้นจะกลับคำ
ただ約束を破るんじゃないかって。
เลยอย่าเตือนสักหน่อยแล้วกันนะ
あまり気にするな。
อย่าคิดมากเลยมัส
普賢さんは道理を心得た人のようだし、
ฉันคิดว่าคุณฟูโฉเป็นคนที่มีเหตุผล คงไม่โกรธเธอหรอกนะ
怒ってはいないはずだ。
そうかな。
จริงเหรอ แต่ฉันทำไมฉันรู้สึกว่าเธอเย็นชาจังเลยนะ
冷たい人に思えたけど。
ภายนอกชาแต่ลึกแล้วเป็นคนที่อบอุ่นนะ
そっか、
งั้นเหรอฉันร่วมมือคนนี้แบบนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
そういう人苦手なんだよね。
さあ、無駄話はここまでにしよう。
เอาล่ะโต้เถียงกันได้แล้ว แต่ Nation Commission จะได้เตรียมอีกไม่นานเราไปเดินเล่นกันแถวนี้สักหน่อยดีกว่า
大木師の準備にも時間が。
อย่าเอาสิ Starship นั่งมาเมื่อกี้มันเกือบจะเป็นเอสเจงสกาลัมแล้วเองก็คงไม่ได้น่าสนใจกันกันนะ
さっき乗った戦車も面白かったし、きっと長楽店にも面白いものがたくさんあるよね。
เออ โอ้โอ้โอ้มีตัวสงสัยด้วย อย่าบอกนะว่า โอ้โห มาลาสตักแพร่เชื้อแล้ว โอ้โห มอนอัศวินเขามาลาสตักเข้าในฉัน ทุกคนถอยไปก่อน โอ้ ผลคือ
これを飲ませて
รีบป้อนยาให้เขาดื่มซะ
奴を横
และให้เขานอนลงดีๆ เออ เออใช่ไหมครับว่า
奴らを横
ให้พวกเขานอนลงดีๆนะ ก็มาสิมอนระดับพวกเดี๋ยว ทยายนอนลงดีๆ งั้นต่อให้สรุปก็พอแล้วเนี่ย
まとめてかかってきて。
งั้นอัดไม่เกรงใจเลยแล้วกัน
ぐるりん。
โอ้ มุกเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะ คืนชีพเหมือนคนตายไม่เคยเปลี่ยน เอามาตะจริงนะ สวย ถูกสั่งสอนมารอบหนึ่งแล้วทีนี้ก็คงนอนดีๆแล้วสินะ
完膚なきまでに叩きのめされてよ。そこの小わっぱと小娘、
ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยทำให้ผู้ช่วยผู้ป่วยสงบลงเทคโนโลยียาสลบขนาดรุนแรงนี่มันเจ๋งจริง
患者の情緒を安定させてくれたこと、礼を言う。
物理麻酔。
ยาสลบขนาดรุนแรงพวกเรามีด้วยเหรอเนี่ย
うちらそんなことした。
そうじゃ。
แต่พอพวกเธอลงมือดีๆ
おかげでこの者たちは傷を負うことになったがな。
ก็ดันทำให้เขานายพวกนั้นเจ็บหนักยิ่งกว่าเดิมฉันเลยต้องมานั่งดูกระดูกทำแผลนั่นอีกเนี่ยเฮ้ยยุ่งหน้าจนมุ่นไปหมดแล้วเนี่ย
全力で手当てをしてやらんと。まったく、忙しくて手が。
หนูน้อยเธอกำลังรักษาพวกเขาอยู่เหรอ
この子、
เด็กคนนี้มาจากไหนเนี่ยพ่อคุณพ่ออยู่ไปไหนแล้วเนี่ย
どこから来たんだろう。パパは？
おらん。
ฉันไม่มีพ่อ
あ、
แล้วคุณแม่ล่ะ
じゃあ。
ก็ไม่มีเหมือนกัน
ママもおらんぞ。さては、
เข้าใจละพวกเธอเห็นว่าฉันตัวเล็กเธอคิดว่าฉันเป็นเด็กน้อยที่แอบหนีพ่อแม่มาออกมาสินะ
わしが幼く見えるゆえ、子供じゃと勘違いしておるな。ふん、ここは泉州じゃぞ。
ที่นี่คือเซียนโจเซอร์นะ
よその小わっぱが
แต่พวกเผาอายุขายสั้นข้างนอกน่ะอย่างคุณน้องชายนั่นน่ะอย่าเที่ยวไปตัดสินคนอื่นจากภายนอกสิพอวิญญาณฮาลา
見た目で人を判断するでない。寿命族は輪廻ができるゆえ、パパもママも不要
ของเรากำเนิดขึ้นใหม่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีพ่อมีแม่หรอกนะ
じゃ。わしは転生した時から医学の道に専念してきた。
ฉันเริ่มน่ะเรียนวิชาแพทย์มาตั้งแต่กำเนิดใหม่แล้วนะแถมยังเป็นหมดหมอที่มีใบอนุญาตจาก Academia Commission ด้วย
探偵士の医師免許を持つ、れっきとした医。
ベロブルグの子供たちは
เด็กที่เด็กที่บริบทก็ยังเดินเล่นทรายกันอยู่เลยแต่เด็กนี่กลับรักษาคนได้แล้วแฮะ
遊びに夢中になってたのに、ここの子供たちは患者を診察。
近頃のラフは安全な場所ではない。
ช่วงนี้เหลือฟูไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า
主。
用事がないなら出歩くな、でしょ。
ถ้าเกิดไม่มีธุระอย่าเป็นพาไปทั่วสิแย่จังงานที่นายท่านนายพลหลวงฟูมอบหมายเราทำก็ต้องตระเวนไปหลายที่ซะด้วยแฮะ
でもあんたたちの将軍で仕事を任されたから出歩かないわけにはいかないんだよね。
な、なら、
ฉันเห็นพวกพี่ได้ด้วยได้ช่วยชีวิตฉันไว้
もし主らに何かあれば、骨でも折れたりしたら、わしが無料で
ถ้าบาดเจ็บฟกช้ำเขียวหนาฉันก็รักษาให้ฟรีเลย
見てやろ
ส่วน
う。わしを救ってくれた礼に、
ส่วนทางค่าจะลดให้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกัน
薬代もはち割に負けてやる。
สุดท้ายก็คงคิดเงินอยู่ดีนะ
はっ、
เฮ้ยรู้ไหมว่าที่ซินโจหรือฟูนะมีคนนั่งเท่าไหร่
この泉州ラフで、わしに見てもらいたい患者がどれだけおるか知らぬのか。
ที่อยากมารักษากับฉันแต่ไม่ใช่ทุกคนที่รับสิทธิ์คนนั้นออกนะ
おー
ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเงินที่พกมาออกมาด้วยไม่พอใช้แล้วก็ฉันคงไม่
い、抜け出すときにもっとたくさんの金を持ってくるべきじゃった。うん、
อะแอม
無駄
เลิกนอนเรื่องนี้ได้แล้ว
話はここまでじゃ。
ถ้าตรวจผู้ป่วยผิดพลาดขึ้นมามันจะไม่ดีเอานะ
患者の診察を遅らせるわけにはいかぬからの。
幼児ちゃん、さっきのちっちゃいお医者さん、
เออ งั้น
雰囲気が前と随分違ったね。
วันนี้เราคงต้องจบไปทันนี้ก่อนนะสำหรับใครที่ชอบ Honkai Star Rail อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ